ผู้สื่อข่าวมีการรายงานเป็นความคืบหน้านะคะ ว่าทางตำรวจเนี่ยได้มีการเตรียมออกหมายจับเมื่อช่วงเช้าวันนี้
อืม
ออกหมายจับสามบุคคลนะคะ ที่จำหน่ายปืนแล้วก็กระสุนให้กับเยาวชนผู้ก่อเหตุนะคะเป็นการขายผ่านโซเชียลมีเดีย
เออ นั่นไง นั่นไงอืม ว่าแล้วเชียว
แล้วก็ทางพนักงานสอบสวนสน.ยานนาวาได้มีการรวบรวมพยานหลักฐานและขออนุมัติหมายศาลนะคะ
อืม
ศาลอาญากรุงเทพใต้ออกหมายจับผู้ต้องหาเนี่ยรวมกันทั้งสิ้นสามราย ในความผิดนะคะ ฐานร่วมกันจำหน่ายอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนโดยไม่ได้รับอนุญาตด้วย แล้วก็ได้รับการประสานนะคะ จากทางกองบังคับการสืบสวนตำรวจนครบาลจากกรณีที่เกิดเหตุขึ้น แล้วก็จากการสืบสวนสอบสวนขยายผลนะคะ ทำให้เจ้าหน้าที่สามารถทราบว่ากลุ่มคนร้ายเนี่ยมีใครบ้าง ก็เลยรวบรวมพยานหลักฐาน แล้วก็มีการออกหมายศาลนะคะ โดยทั้งนี้เนี่ยเป็นบุคคลนะคะ ที่มีภูมิลำเนาอยู่ในพื้นที่จังหวัดยะลาเนี่ยสองรายด้วยกัน
อืม
คือนาย <coughs> ขออภัยค่ะ คือนายสุวรรณหงษ์นะคะ อายุสี่สิบห้า
อืม
ปี ในพื้นที่จังหวัดยะลา แล้วก็นายอัครวิทย์ค่ะ อายุ ยี่สิบสอง ปี ก็อยู่ในจังหวัดยะลาเหมือนกัน ทีนี้นะคะ ความคืบหน้าต่อเนื่องกันเลยค่ะ กองกำกับการสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดยะลาได้มีการรับการประสานจากสืบสวนนครบาลนะคะ จึงได้มีการนำกำลังสนธิกันกับชุดปฏิบัติการสืบสวนหนึ่ง แล้วก็ชุดปราบปรามยาเสพติดกองกำกับการสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดยะลาค่ะ เอ่อ ขออภัยจังหวัดยะลานะคะ เข้าทำการติดตามตัวผู้ต้องหาตามหมายจับดังกล่าวที่ว่านี้เลยค่ะ จนกระทั่งวันนี้นะคะ เวลาประมาณหนึ่งนาฬิกาไปเจอตัวนายสุวรรณหงษ์นั่งอยู่บริเวณหน้าบ้าน
อืม
เจ้าหน้าที่เข้าไปแสดงตัวนะคะ เพื่อขอทำการตรวจค้น โดยนายสุวรรณหงษ์เนี่ยสมัครใจเลยนะ ขอเป็นผู้นำทำ เอ่อ นำไปเลยทำการตรวจค้นเลย ซึ่งพอเข้าไปตรวจค้นปุ๊บก็เจอนะคะ หนึ่งเลยคือผู้ที่ถูกหมายจับเนี่ยแหละ นายสุวรรณหงษ์เป็นบุคคลตามหมายจับที่จอจาน เก้าสามสองทับหกสิบหก ค่ะ ศาลอาญากรุงเทพใต้ แล้วก็นายอัครวิทย์นะคะ บุคคลตามหมายจับจอจาน เก้าสามสามทับหกหก เอ่อ ลงหมายจับของศาลอาญากรุงเทพใต้เช่นกัน แล้วก็ไปตรวจยึดได้ก็จะมีลูกกระสุน ลูกกระสุนนะคะ แบ่งกัน เอ่อ ลูกกระสุนปืนจำนวนทั้งสิ้นนะคะ สองร้อยเก้า นัด มีท่อเหล็กตัดท่อนค่ะ เป็นลำกล้องปืนอ่ะจำนวน สามสิบสาม ท่อนด้วยกัน มีสมุดบัญชีธนาคารกรุงไทย สองเล่ม แล้วก็มีเสื้อยืดคอกลมสีเทา คือตัวที่นายสุวรรณหงษ์เนี่ยเขาใส่ขณะที่ไปกดเงินนะคะ อันนี้ภาพจับได้ แล้วก็มีแมกกาซีนของปืนจำนวน เก้า อันด้วยกัน แล้วก็ยังมีอุปกรณ์ดัดแปลงอาวุธปืนอื่นๆเนี่ย รวมทั้งสิ้นเนี่ย ยี่สิบเจ็ด รายการ เจ้าหน้าที่นะคะนำตัวผู้ต้องหาพร้อมของกลางไปลงบันทึกประจำวันที่สภ.เมืองยะลา แล้วก็นำตัวส่งสน.ยานนาวาเพื่อดำเนินการต่อไป
อืม
ขณะที่อย่างที่บอกว่ามีสามนะคะ ตอนนี้ได้สอง
อืม <coughs>
อีกหนึ่งรายอายุประมาณ สามสิบ ปี ตอนนี้ยังจับไม่ได้
อืม
แต่ทั้งนี้นะคะ พบว่าผู้ก่อเหตุนะคะ ที่เป็นเยาวชนเนี่ย ได้มีการนำปืนกล็อก สิบเก้า จากนายสุวรรณหงษ์
อืม
เป็นการซื้อผ่านโซเชียลมีเดียผ่านกรุ๊ปไลน์อะค่ะ
อืม อือฮึ
หลังจากโอนเงินนะคะ บัญชีดังกล่าวก็มีการถอนเงินที่ตู้ เอ ที เอ็ม ที่ปั๊มแห่งหนึ่งนะคะ ในพื้นที่พบว่านายสุวรรณหงษ์เนี่ยมีการทำธุรกรรมด้วยตัวเอง จึงได้มีการออกหมายแล้วก็ประสานชุดสืบสวนนะคะ เข้าดำเนินการจับกุม แล้วก็หลังจากหมายจับออกมาเมื่อช่วงคืนที่ผ่านมาขณะที่ตัวผู้ต้องหาอีกหนึ่งราย คือนายอัครวิทย์อายุ ยี่สิบสอง ปีเนี่ยเป็นชาวจังหวัดยะลา ซึ่งทั้งสองรายก็อย่างที่ว่านอกจากจำหน่ายแล้ว ยังมีการประกอบปืนเอามาขายด้วย
อื
คือขายทั้งกระสุน
ม
ขายทั้งปืนที่ประกอบ
ขายปืนที่ประกอบแล้ว ที่ว่าพวกบีบีกันพวกอะไรเงี้ยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ก็มาประกอบให้มันยิงได้เป็นปืน
ให้มันสามารถใช้งานแบบลักษณะที่แบบ
ใช้งานโอ้
นั่นแหละค่ะ อันตราย
อืม
นะคะ